กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับนี่ผมไซโคนแล้วก็พี่ปาราฟาเอลนั่นเองนะครับนะฮะก็วันนี้เราก็จะมาแข่งสร้างบ้านฉบับแบบ noob and pro นี่นะผมนะหรือว่า noob ปะทะโปรนี่นะครับนะฮะก็ใครชอบบ้านคนไหนอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันครับเราต้องสุ่มนะครับว่าใครจะได้บ้านโปรบ้านเพชรนี่นะครับทุกคนอย่าเพิ่งเชียร์นะฮะค่อยผมบอกว่าให้สุ่มก่อนว่าใครจะได้เชียร์ได้อะไรนะครับไปปาสุ่มเลยครับก็คือบล็อกดินอ่ะได้เป็น noob บล็อกบล็อกเพชรได้เป็นโปรคือผมได้ noob เลยเนี่ยโอ้โห กำลังจะพูดเลยแย่งมวยเหรอขโมยเหรอ นะฮะโอเคใครเชียร์บ้าน noob ก็อย่าลืมแฮชแท็กพี่แซมแฮชแท็กหนึ่งแล้วกันนะครับใครเชียร์บ้านพี่ปานะฮะเป็นบ้านโปรก็แฮชแท็กสองแล้วกันนะครับโหวตหนึ่งโหวตสองแล้วกันนะครับข้างในน้องน้องทำได้แค่บล็อกดินกับเอ้ยบล็อกเพชรกับบล็อกคอเท่านั้นนะครับก็คือสองบล็อกนี้
อ๋อสองบล็อกนี้โอเค
ของพี่ทำได้แค่บล็อกดินกับบล็อกหญ้าครับ <laughs> ก็เตรียมของสักครู่ผมเริ่มสร้างเลยกันครับ noob เนี่ยจะเป็น noob ที่ค่อนข้างสีผิว noob จะไม่ค่อยขาวมากทุกคนครับเลยใช้บล็อกนี้เลยกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สองสามสี่
เฮ้ยเฮ้ยนับตามนับตามทุกคนครับดูดีนับตามอะครับก็ใครเชียร์บ้านผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคนแฮชแท็กหนึ่งนะครับเชียร์บ้านผมแฮชแท็กหนึ่งก็พอนะครับทุกคนอันนี้ผมว่าดีมากเลยนะครับในบ้านเนาะแฮชแท็กหนึ่งก็พอนะครับทุกคนนะฮะ
หกเจ็ด หก เอ้ยถ้าเกิดสอง
แฮชแท็กสองคืออะไรครับแฮชแท็กสองคือบ้านพี่แซมนะครับทุกคนบ้านไม่ใช่ไอเอ็มเอ็มเอ็มแฮชแท็กสองคือบ้านพี่นะผมนะทุกคนจะเชียร์อะไรก็ก็คือผมอะครับทุกคนนะฮะอันนี้คือเรื่องจริงจะจัดเราต้องทำหน้า
ไม่ใช่
noob ก่อนเชียร์พี่ครับอย่าเชียร์พี่ปาเลยพี่ปาพี่ปาเขาเขาคนเชียร์เยอะเกินไปแล้วเชียร์พี่แซมมานะครับพี่แซมจะร้องไห้แล้วพี่แซมจะร้องไห้พี่แซมไม่มีใครเชียร์เลยเออเดี๋ยวนะผมว่านะบ้านของเราเนี่ยนะ noob จะเป็นคนที่ผมสีน้ำตาลน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มเลยดีกว่าทุกคนเป็นไงทุกคนหน้าตาเหมือน noob ไหมฮะใครเชียร์ว่าใครคิดว่าหน้าตาเหมือน noob คอมเมนต์ด้วยกันครับทุกคนทุกคนใครเคยดูใครเคยดูปาเคยดูนี่ไหมที่เขาจะทำกันนะครับอะไรนะ
หน้าตาเหมือนพี่แซม
noob ปะทะโปรทาแฮกเกอร์เคยดูป่ะอ่าประมาณนี้นะฮะผมก็ได้ไอเดียมาจากนั้นทุกคนนะใครเชียร์ใครที่เคยดูก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ
อ่า
นูบ โปร แฮกเกอร์อะไรเนี่ยเห็นเขาเห็นเขาชอบทำคลิปกันบ่อยๆนะช่วงแนวนี้นะหน้าใครหน้าพี่เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดครบนะของพี่แปดครบแปดนะปาคือบาทำเสียง
เอ้าทำไม ยาว
noob ดิเดี๋ยวเขาจะทำเสียง noob กันนะฮะแม่หวัดดีผม noob โคตรเออเลยครับทุกคน
ไม่เหมาะกับพี่แซมเลยคุณนุ๊ก
เออเอาเอาทุกคนดูดิโอ้โหผมด่าฟรีเลยครับทุกคนทุกคนเชียร์ผมด้วยครับบอกว่าบ้านแต่ว่าบ้านเนี้ยเราจะไม่ทำบ้านแต่ว่าทำสไตล์ธรรมดาทุกคนครับเราทำมาให้มันดูสไตล์แบบเป็นบ้านใต้ดินด้วยนะครับทุกคนครับก็คือว่าเดี๋ยวเราเนี่ยถ้าคุณเจาะน้ำมันเพิ่มนะฮะหมายถึงว่าคุณเจาะเอ่อพื้นที่ข้างล่างเพิ่มนะครับเพื่อให้มันเป็นแบบว่าเป็นเป็นแบบฉบับแบบบ้านใต้ดินนะทุกคนเข้าใจไหมครับน่าจะเข้าใจแหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะเกินมาเก้าบล็อกหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรหรอกก็คือสไตล์แบบว่าเวลาเราทำหัวเนี่ยทุกคนรู้นะครับรู้ไหมครับทุกคนอาจจะไม่รู้นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าหัวหัว skin พวกเราไหมครับพวกเราเนี่ยความยาวมันอยู่ที่แปดคูณแปดนะครับทุกคนเข้าใจไหมครับทุกคนน่าจะมีคนไม่ไม่รู้นะอันนี้บอกสำหรับคนไม่รู้นะถ้าใครรู้แล้วก็ยินดีครับคุณคุณได้รู้แล้วนะตอนนี้ก็คือใช่ครับ skin มายคราฟของเราเนี่ยมีความยาวทั้งหมดแปดคูณแปดก็คือว่าความสูงแปดบล็อกความกว้างแปดบล็อกนี่นะครับเวลาใครทำ skin มายคราฟหรือว่าทำหัวอะไรเนี่ยก็ใครอยากทำให้เหมือนเป๊ะเลยก็แปดคูณแปดนะทุกคนนะอืมแปดคูณแปดบล็อกก็คือว่าเออประมาณได้แหละทุกคนแล้วก็ความนูนอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะทำนะออกแบบเพิ่มได้นะทุกคนแต่ผมแค่บอกว่าความยาวมันแปดความกว้างแปดนะแต่ว่าผมทำเก้านี่ไม่ใช่อะไรนะเพื่อความเท่ไม่ใช่ความเท่หรอกผมสร้างผิดนั่นแหละครับทุกคนเอออันนี้คือข้ออ้างจัดผมบอกเลยนะเอ้ย ตึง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 ผมบอกเลยผมสร้าง noob โคตรเก่งแต่ว่าผมเคยสร้าง noob บ่อยมากทุกคนครับแต่ว่ารอบนี้ผมไม่เคยสร้างสร้าง noob บ้านสไตล์แบบบ้านดินไงเออนะฮะโอเคเฮ้ยเป็นไงโอ้ noob ผมโคตรเท่ครับหน้ามันดูดำๆคล้ำเครียดนะทุกคนนะ noob ผมนะนะฮะอาจจะแบบว่าตากแดดนี่ไปหน่อยนะฮะกากเกินเฮ้ยโอ้บ้านโปเขารวยเกินนะครับข้างๆผมโอ้โหเกินไปอ่ะดูดิรับไม่ได้เลยโอ้บ้านเขารวยเกินเดี๋ยวผมหาประตูไปกัน
เราไม่ได้เหรอคะ
เรารับไม่ได้ครับบ้านรวยเกินรับไม่ได้ฮะโอ้บ้านเราจนทุกคนครับเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยเนาะพี่นี้ไม่มีเงินทองเลยว่ะ
อ้าว ต้องทนนะ
เออต้องทนนะทุกคนนะผมผมจนผมร้องไห้แล้วผมจนผมทุกคนผมจนผมร้องไห้หนึ่งห้าเก้า
ถ้าทนไม่ได้นี่ก็อยู่ไม่ได้นะ
ใช่ดูได้ต้องไม่ดูไม่ได้ทุกคนครับเอ้ยผมรู้แล้วว่าผมสร้างเกินเก้าบล็อกมาทำไมครับทุกคนเพื่อมาปิดหน้า noob นี่นะฮะเพราะว่าเวลาเราอยู่ในบ้านเราเจอหน้า noob เราเราหน้า noob น่าจะน่ากลัวทุกคนครับเลยเราปิดหน้า noob ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะกันกันไว้ก่อนนะครับทุกคนเพราะ noob น่ากลัวนะเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอออกแบบห้องสักนิดนึงกันนะทุกคนนะให้บ้านเราออกสไตล์แบบ พุดเดิ้ลนะครับหมายถึง modern นะครับเพราะว่า
พี่เล่นมุกตลอดเลยเนาะ
ทำให้บ้านเรา ฮะเล่นมุกเก่งเล่นมุกเก่งนะฮะ
ตลอดเลย
เดี๋ยวเราต้องทำประมาณนี้อันนี้คือห้องแยกนะทุกคนนะฝั่งนี้กับห้องนี้อ่าแยกกันประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวห้องแยกห้องนี้เดี๋ยวผมน่าจะทำอะไรสักอย่างน่าจะเป็นห้องนั่งเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับประมาณนี้แล้วก็ ทางขึ้นเราต้องมีนะครับทุกคนทางขึ้นเราจะเป็นบันไดบันไดแบบบันไดนี้กันนะตอนแรกผมคิดว่าอย่าทำเป็นบันไดธรรมดามากเลยมันเป็นบันไดธรรมดาไหมน่าจะมีนะครับเพราะรู้สึกว่าเฟอร์นิเจอร์เรามีอยู่นะครับเป็นบันไดแบบ คล้ายๆบันไดลิงอ่านี่ไงมีจริงด้วยครับทุกคน อ่ะก็วางประมาณนี้นะครับสามารถขึ้นไปข้างบนได้ชั้นบนประมาณเท่าประมาณตรงนี้มันจะหัวติดอ้าวหัวติดนี่คุณครับบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบการสร้างบ้านที่แบบหัวติดมากประมาณนี้อ่าประมาณนี้คือโคตรเท่บอกเลยที่จะจัดทุกคนครับแต่ความจริงมันไปได้อีกนะเพราะว่าข้างบนเราไม่ต้องสูงเราเราประมาณนี้ทุกคนครับสูงสูงหน่อยหัวติดเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วเลิกแล้วเลิกทำแล้วทุกคนอันนี้หยอกนี่หยอกบ้าทำต่อครับสีน้ำตาลทุกคนนะผมชอบสีน้ำตาลมากใครชอบสีอะไรคอมเมนต์ได้นะครับผมชอบสีน้ำตาลสีแดงนะครับบอกเลยโคตรสวยสีน้ำตาลนี่มันค่อนข้างจะแบบว่าช็อกโกแลตมากๆเลยนะทุกคนประมาณนี้อันนี้คือห้องเราแล้วตรงนี้เราควรทำเป็นห้องกั้นดีไหมทุกคน ทนลองทำบ้านสไตล์ใหม่ๆฉบับของตัวเองมางดีกว่านะครับตอนนี้พี่ปาถึงไหนแล้วตอนนี้ ของพี่
ข้างในแล้วค่ะ
ของพี่เออพี่ก็ทำข้างในเหมือนกันเอาไปว่าบ้านพี่ปาตอนนี้พี่ปาบ้านพี่ปาก็ทำโปรเสร็จแล้วนะทุกคนโปรก็คือบ้านก็ค่อนข้างจะรวยใช่ไหมป่ะเนาะโปรจะรวยนะครับนุ๊กก็จะแบบกากๆนะครับในบรรดานูบแฮกเกอร์โปรอะไรวะเนี่ยนะเออนุ๊กก็จะร้อนนะนุ๊กนุ๊กต้องเป็นตัวนุ๊กต้องเป็นตัวตลกอ่ะนุ๊กจะร้องไห้แล้วนุ๊กจะเป็นตัวตลกนะฮะเอออันนี้คือบ้านของเราอันนี้จะเป็นห้องอะไรสักอย่างนะครับเราเราจะทำให้มันเชื่อมกันไหม ถ้าเชื่อมมันทุกคนเออผมว่าเกิดนี้ก็เสียแต่ว่าไม่สวยเสียอะไรละหมายถึงว่าสวยนะครับโอเคผมว่าตรงนี้น่าจะทำห้องอะไรสักห้องหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งที่หลังเราแบ่งห้องกันดีกว่านะครับ ผมไปแบ่งห้องข้างล่างก่อนนะทุกคนนะผมอยากห้องแบบว่าให้ค่อนข้างจะแบบว่าห้องแบบ open door นะครับ outdoor ดีครับ open door อะไรล่ะทำห้องใต้ดินของเราก็ต้องลงประมาณทางนี้นะทุกคนประมาณ ทุกคนครับผมว่าเอาเป็นบันไดลิงเพื่อความสวยงาม ทุกคนครับผมได้เตรียมห้องเรียบร้อยแล้วนะฮะผมบอกเลยว่าสไตล์บ้านนุ่มๆของเราเนี่ยฮะต้องเต็มไปด้วยดินกับบอกหญ้านะครับทุกคนผมไม่ได้รวยเหมือนใครเขาอะครับ <laughs> แล้วก็บ้านของพวกเราก็เสร็จแล้วข้างบนนะข้างบน
พูดกระแทกใครหรือเปล่าคะ
ไม่ครับไม่ได้พูดกระแทกใครเลยครับมาทุกคนครับผมก็คือนูบนะฮะผมก็ต้องทำตัวเป็นนูบนะทุกคนด้วยการทำบ้านเราต้องยกระดับบ้านเราเนี่ยฮะถึงบ้านเราจะกากไก่แบบว่าบล็อกดินนะครับแต่เราต้องทำบ้านให้เรา แบบว่าหรูกับบล็อกดินทุกคนครับทำยังไงรู้ไหมฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับนี่ผมถามคนดูไงเลยผมไม่รู้นะอันนี้โอเคผมทำบ้านสไตล์แบบ outdoor ทุกคนนะ outdoor แบบว่าบ้านสไตล์ค่อนข้างจะออก modern แหละทุกคนครับความจริงมันคือ modern แหละนะโอเคเราทำดูเราทำดูนะครับว่ามันจะสามารถยกระดับบล็อกดินธรรมดาให้กลายเป็นบล็อกดีๆมากกว่าบล็อกดินได้หรือเปล่านะครับเราลองดูกันดูกันนะครับว่าทำได้หรือเปล่านะทุกคนคิดว่าทำได้หรือไม่ได้ผมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าดึงดึงดึงทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเดิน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 
พี่แดนเป็นไรอะ
เฮ้ยมีใครเคยฟังไหมเพลงนี้โคตรเก่าบ้าบอกเลยใครเคยฟังนี่ต้องต้องแก่มากๆอ่ะ เออแก่
ก็พี่ไง
<laughs> ผมจะร้องไห้ผมแก่ไม่ใช่ไม่ใช่ใครเคยฟังเพลงนี้เมื่อกี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผมชอบอ่านคอมเมนต์นะจ๊ะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์บ่อยๆแล้วกันนะครับนะฮะแล้วก็เร็วๆนี้ผมนะฮะใครที่รอพบกับพับกบนะฮะซีรีส์ที่มีชื่อว่า The Walking ครับซีซั่นสองนี่นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้แบบมันยังไม่เสร็จแหละทุกคนครับแต่ว่าตอนนี้ซีรีส์โลกมนก็จบไปแล้วนะทุกคน <laughs> จะร้องไห้โลกมนจบแล้วป้าได้ข่าวปลาตายด้วยนี่ใช่ไหม <laughs> ตายกันหมดเลย <laughs> ผมเป็นอมตะกับเจ้าแกะไม่ใช่เจ้าแกะ ผมเป็นอมตะกับ เออผมความจริงผมก็เป็นอมตะคนเดียวแหละแล้วก็มีลูกลูกแกะนะครับลูกเจ้าแกะมาอยู่เป็นเพื่อนนะอันนี้คือข้อดีจัดๆทุกคนครับนะฮะ
อือหือ
โอ้ผมจะร้องไห้ผมเศร้าอ่ะทุกคนมีใครเศร้าไหมครับคอมเมนต์ได้นะครับผมมีใครเศร้าไหมปาได้เศร้าไหมครับพี่นี่โคตรเศร้าเลยพี่จะร้องไห้
เศร้า
พอพี่เขียนบทเองพี่เล่นเองนี่พี่เศร้าเลยนะพี่เศร้าใจแบบ หวั่นไหวอะครับทุกคน
พี่เป็นไรเลยไหมเนี่ยพี่พี่พี่เป็นไรมากปะเนี่ย
จะร้อง เออ พี่เศร้าไงเออพี่เศร้าเขาดูว่าผมเศร้าจริงทุกคนครับทุกคนคิดดูนะครับ
โอเค โอเค
ผมแต่งบทผมเป็นคนแต่งบทเอ่อแต่งแต่งหนังเรื่องนี้เองแล้วก็เศร้าเองทุกคนคิดว่าไงครับใช่ครับผม ผมกำลังเศร้าครับผมกำลังร้องไห้นะครับผมทุกคนเชื่อไหมผมน้ำตาเล็ดเลยตอนเขียนบทเองแบบว่าถ้าผมโป้ยทุกคนแบบว่าทายหมดจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออผมแบบ สุดท้ายนะครับสุดท้ายแล้วเธอไม่ล้วงหรอกแต่บ้าก่อมาปันไว้ไหมรักอ่ะทุกคน โอ้โหเศร้าเลยนะครับอันนี้เรื่องจริง
อะไรวะเนี่ย
มันเป็นเพลงเฉพาะแบบเฉพาะพี่เท่านั้นที่รู้ได้เพราะว่าพี่เป็นคนแต่งแต่งมั่วนะอันนี้ลองลองลองมั่วลองมั่วนะครับโอเคมาสร้างบ้านต่อตอนนี้บ้านเราเนี่ยผมจะทำให้สไตล์แบบว่าเป็นแบบเหมือนที่ผมบอกนะครับเป็น outdoor นั่นคือว่ามันค่อนข้างจะไม่มีห้องส่วนตัวนะทุกคนตั้งแต่เตียงถึงถึงนู่นถึงนี่เลยนะมันจะไม่มีห้องส่วนตัวเลยนะโอเคไปลองทำทำดูว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับผมลองทำเล่นๆนะว่าผมไม่เคยสร้างสไตล์แนวนี้ไงทุกคนเข้าใจไหมเออผมจะลองดูว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ผมคิดว่าที่ผมลองสร้างแล้วผมน่าว่าผมคิดว่ามันน่าจะสวยนะทุกคนนะออกมาน่าจะแบบว่าค่อนข้างจะสวยหรูแบบสุจีสุจ้าสุจีไปดิโจอยู่นะผมว่านะเอออันนี้มีส่วนมาทุกคนครับ ทำตรงนี้ต่อแล้วก็
ปึ๊บปึ๊บ
ใส่ตรงนี้
ปึ๊บ
ใส่ตรงนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นสลับนะครับบล็อกหญ้าบล็อกดินนะผมน่าสวยมากๆเลยพี่ปาตอนนี้พี่ปาถึงไหนแล้วครับตอนนี้ทำถึงไหนแล้วฮะ
ทำห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำแล้วว่าทุกคนคือพี่ปาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วหรอโอ
ใช่แล้ว
้ไวจะจัดเลยโคตรไวเลยผมยังไม่ทำอะไรเลยตอนนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนให้ปิดตรงนี้ให้มันดูแบบว่าเออตรงนี้โอเคนะเดี๋ยว ความจริงแล้วผมต้องยกระดับทุกคนครับยกระดับหมายถึงยังไงฮะผมที่ความจริงผมต้องทำไปตรงนี้ให้มันติดกันเลยนะทุกคนนะเออให้ติดกันเลยดีกว่านะน่าจะโอเคแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นิดนึงอ่ะประมาณนี้ น่าจะโอเคนะประมาณนี้เออมันจะหัวติดกันไหมนะผมดูก่อนหัวติดเอาตรงนี้ออกโอเคน่าจะประมาณนี้ได้แหละผมว่านะน่าจะได้ไหมทุกคนน่าจะได้นะครับเราเดินฝั่งนี้แทนแล้วกันเออเดินฝั่งนี้แล้วนะเพราะว่ามันน่าจะสวยเออผมว่าอย่างนี้สวยเยอะเลยนะครับอืมให้มันติดกันเลยมันแบบมันดูแบบเอาไปเลยสามเขียบปิมพุงอะไรเงี้ยนะทุกคนนะมาเรามาทำตรงนี้ต่อเป็นปูบล็อกดินนะตรงนี้นะผมบอกเลยว่าผมว่าหลายคนที่ชอบเขาชอบดูคลิปแข่งสร้างนะพอผมไม่ได้ลงแข่งสร้างก็แบบว่าพี่ครับพี่ครับทำแข่งสร้างหน่อยครับเออบางคนแบบเออน้องแซมน้องแซมทำแข่งสร้างหน่อยผมก็งงเหมือนกันนะว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องกันแน่งงแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าคนดูผมเนี่ยผมรู้ครับคนดูผมนี่ดูได้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมทุกคนนะเออผมบอกแล้วนะฮะผมพยายามให้ช่องผมนี่ดูทุกเพศทุกวัยนะครับทุกคนสามารถเด็กดูได้เว้ยดูดีดูไปดูมาไม่ดูดีกว่าอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ
อ่ะมันมันใช่เหรอนี่
โอเค ตกไปตกลงไม่ดูใช่ไหมเออใช่ครับ ผมทำเป็นบล็อกดินกับตรงนี้เป็นแบบว่าสลับเดือทุกคนครับเหมือนเป็นตารางนะฮะเหมือนเป็นตารางหมากฮอตหมากรุกอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะน่าจะสวยผมว่าน่าจะสวยจัดทุกคนครับคิดว่าไหมฮะใช่ครับผมคิดว่าสวยมากคุยกับใครวะเนี่ยนะครับมา
คุยกับใครวะเนี่ย
คุยกับคนดูคุยกับคนดูคุยกับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับไม่ว่าจะคุณจะดูทางบ้านหรือว่าตอนนี้กำลังกินข้าวดูหนังอยู่ตอนนี้มีใครกินข้าวไปดูไปไหมครับใช่ครับผมคนนึงนะฮะตอนนี้กินข้าวไปเล่นไปเดี๋ยวอันนี้หยอกอันนี้หยอก เพราะว่าเพราะว่าในเนี้ยผมบอกเลยว่าในคลิปเนี้ยต้องมีคนกำลังกินข้าวไปดูไปปาเชื่อพี่ไหม หรือไม่ก็ทำการบ้านไปดูไปหรือไม่ก็กำลังคุยกับเพื่อนไปดูไปหรือไม่ก็กับกำลังเห็นคลิปนี้แจ้งเตือนอยู่อ่าอันนี้ผมว่ามีส่วนอันนี้ผมเพราะผมปกติผมก็ทำนะคือมีใครเป็นเหมือนผมไหมครับเวลาเรากินข้าวเนี่ยครับเราต้องมีอะไรดูไปด้วยนะเล่นไปด้วยถึงมันจะทำให้ข้าวอร่อยขึ้นปากคิดไหมคิดไหม
ใช่ ใช่เกตเกตอันนี้เกต
คือเวลาเราเออใช่ใช่ใช่อันนี้ผมว่าผมมั่นใจเลยทุกคนน่าจะมีหลายคนทำเหมือนผมนะคือเวลาเรากินข้าวนะครับเราต้องเอ้ยเวลาเรากินข้าวเวลาต้องเราต้องหาอะไรดูด้วยนะเพื่อความเพื่อข้าวจะได้อร่อยนะเวลาเรากินนะเออผมว่าชัวร์
อืม
มีคนดูเหมือนผมชัวร์เลยโอเค คือผมอยากทำเป็นบ่อตรงนี้เป็นบ่อเล็กบ่อหนึ่งแล้วกันทุกคนครับน่าจะสวยงามเป็นบ่อแบบค่อนข้างจะแบบว่า modern modern หน่อยๆแล้วกันนะประมาณตรงนี้มีบ่อคล้ายๆบ่อน้ำแต่ว่ามันไม่ใช่บ่อน้ำเพราะมันเวอร์ชันนี้มันไม่ปลานะครับทุกคนถ้าเวอร์ชันนี้มันเหมือนแนวสับหรือว่าเหมือนในเวอร์ชันใหม่ๆมันจะมีถังปลาใช่ไหมปลาเนาะ มันจะมีถังที่มันเป็นปลานะครับมือนั่นแหละถังนั้นมันทำทำให้ยกระดับสวยงามมากใช่แล้วเวอร์ชันนี้มันไม่มีทุกคนนะ
แต่มันไม่ได้ไงตอนเนี้ย
<laughs> ผมอยากให้ mod มันมีเวอร์ชันใหม่ๆมั่งพวก mod เฟอร์นิเจอร์ผมจะได้ไปทำเวอร์ชันอื่นนะฮะทุกคนจะได้ดูเวอร์ชันที่มันใหม่สดใหม่กว่านี้นะมีแบบมีบล็อกนู่นบล็อกนี่เต็มไปหมดเลยอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าทำใจให้ทุกคนครับเพราะว่า mod มันจะไม่อัปเดตนะฮะโอเค นี่คือจะเป็นบ่อปลาเล็กๆบ่อหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทำเป็นเอ่อสวนลุมพินีนะฮะไม่ใช่ครับ
เดี๋ยว
ทำเป็นสวนสวนหย่อมเขาเรียกสวนหย่อมใช่ไหมใช่แหละ ตรงนี้ทำเป็นสวนหย่อมด้วยนะครับตรงนี้ผมขอติดเพดานตรงนี้นิดนึงนะฮะตรงนี้นิดนึงทำเป็นสวนหย่อมนะฮะตรงนี้ปักด้วยเป็นอันนี้แล้วก็ไอ้นู่นมาทุกคนตรงนี้ขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึงอ่าตรงนี้ตรงนี้ปิดขึ้นมาปิดขึ้นมาประมาณนี้อ่าแล้วก็มีตรงนี้ชึบ ชึบชึบประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อปิดตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อไม้ไผ่นะฮะไม้ไผ่ผมชอบธรรมชาติจัดทุกคนคิดดูนะครับว่าบ้านเราเนี่ยทำด้วยบล็อกดินนะครับแล้วก็บล็อกนู่นบล็อกนี่นะครับเลยเราต้อง sugar cane กูอยู่ไหนเนี่ย sugar cane โอ้นี่เยอะแล้วขอโทษขออภัยในคำหยาบนะครับผมว่าการที่ผมทำไอ้ที่ผมพูดคำหยาบเนี่ยมันเป็นแค่การแสดงทุกคนครับอย่าคิดมากนะครับทุกคนการแสดงหมายถึงว่า เออเป็นคำพูดนั้นทุกคนก็ใครที่ยังเด็กเล็กอะไรเลยเด็กเล็กอะไรประมาณนี้ทุกคนก็อย่าไปพูดตามกันนะครับมันสิ่งที่ไม่ดีนะเพราะผม
ใช่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ด
ใช่แล้วเพีราะผมเคยโดนเอ่อผู้ผู้ปกครองของท่านใดไม่รู้นะครับพิมพ์ว่า เอ่อพอดีว่ามีเด็กเล็กเด็กแดงกำลังดูอยู่ก็ของคำหยาบอะไรประมาณนี้นะเออผมก็แค่ระมัดระวังคำหยาบอยู่นะทุกคนนะแบบว่าแต่ตอนนั้นที่เด็กที่ท่านผู้ปกครองใครไม่รู้ที่ไปคอมเมนต์แต่ว่านั้นเป็นคลิปเอ่อ live stream นะครับทุกคนทุกคนต้องแนะนำแยกแยะด้วยครับว่าคลิป live stream กับคลิปปกติเนี่ยมันแยกแยะกันก็คือ live stream เนี่ยผมไม่สามารถคัดได้ว่าผมหยาบตอนไหนแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเลยนะถ้าเป็นแบบว่าคลิปอย่างเงี้ยผมสามารถตัดคำหยาบได้นะแต่ว่าถ้าเป็น
คลิป
live stream เนี่ยผมไม่สามารถตัดคำหยาบได้เลยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับมีคำหยาบใน live stream นะครับแต่ว่า live stream นั้นมันมันนานมากเลยนะประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วอะเออผมงงเหมือนกันนะผมไม่รู้ผมจะไปอ่านทำไมนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราทำตรงนี้ต่อทุกคนนะอันนี้จะเป็นรั้วรั้วเล็กตรงนี้นะครับสวยจัดๆผมบอกเลยแล้วก็
โอ้นานจริง
มีของตกแต่งนิดนึงผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมกันมากเลยทุกคนนะครับกับบ้านของเรานะฮะโอเคเอาตรงนี้แล้วก็ปิดตรงนี้ ผมบอกแล้วมันเหมาะสมจริงครับทุกคนครับเป็นไง
อืม
โคตรสวยครับบอกบอกเลยสวยแบบเปลี่ยนใจเอาตรงนี้ดีกว่านะครับเปลี่ยนใจนิดหน่อยนะครับทุกคนเอ้ยเสียงหลงนิดนึงโคตรสวยบอกเลยเป็นไงสวยจัดทุกคนครับ
เสียงหลงอะไรเนี่ย
เสียงหลงเก่งต่อไปเราต้องทำเตียงนอนนะฮะเตียงนอนเป็นสีน้ำตาล ผมว่านะครับบ้านเราใหญ่สักขนาดนี้ผมจะใช้เตียงของเฟอร์นิเจอร์มันเป็นไปไม่ได้ทุกคนนะเพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่าเตียงมันเล็กเกินไปนะครับทุกคนเออใช่เตียงมันเล็กเกินไปนะครับเลยผมคิดว่าผมจะทำแบบว่าทำเตียงด้วยตัวเองนะทุกคนนะครับทำเตียงด้วยเองแบบว่าเออนั่นแหละผมจะทำเตียงด้วยตัวเองนะครับทุกคนทำเตียงออกแบบขึ้นมาด้วยตัวเองไปเลยนะครับเออความคิดที่ดีนะครับดีจัดทุกคนคิดไหมครับใช่ครับผมว่าความคิดที่ดีมากอันนี้คือเตียงนอนเราทุกคนนะครับทำขอบ
อืม เดี๋ยว พูดกับใคร
คุยกับเอ่อคนดูที่กำลังจะจะคอมเมนต์แต่ว่าไม่ได้คอมเมนต์เพราะว่าคอมเมนต์ไม่ทันหรือกำลังกินข้าวอยู่สักอย่างนี่แหละครับใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีสีขาวทุกคนนะเป็นสีขาวคืออะไรครับมันคือเปรียบเสมือนว่ามันคือหมอนนะครับทุกคนมันคือหมอนนะครับหมอนทองอะไรประมาณนี้นะคนละหมอนคนละหมอนนะครับแล้วก็เรามีอันนี้สีขาววางไว้นึงนี่เป็นประมาณนี้แล้วก็คือผ้าห่มผมเราสีสีน้ำตาล ไม่เอาผมไม่เอาสีน้ำตาลเอาเป็นสีเหลืองดีกว่าทุกคนครับเพราะว่าตัดสีน้ำตาลดีมันเท่นะครับคือเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราสามารถออกแบบสีอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าไอ้ธีมบ้านเราเนี่ยพวก background พวกแบบเออ back แบบพวกโครงบ้านอะไรเงี้ยมันต้องเป็นไปด้วยบล็อกที่เรากำหนดมาก็คือบล็อกดินอะไรประมาณนี้นะคอยปลาเนี่ยผมคิดเลยตอนนี้น่าจะเป็นแบบอืมเป็นแบบพวกแบบเป็นเพชรอะครับแบบหรูๆอะไรประมาณนี้นะผมว่าเป็นไม่ได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะรู้ได้ไง
ทุกคนคิดว่าบ้านผมเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ครับสำหรับบ้านดินนี้นะฮะแต่ว่าผมว่ามันหรูนะผมว่าน่าจะมูลค่าหลายตังค์อยู่นะผมว่านะทุกคนคิดว่ามูลค่าเท่าไหร่ก็สามารถตีราคากันได้นะครับเออผมบอกเลยนะครับโอเคประมาณนี้นี่คือบ้านของผมนะฮะต่อไปเราต้องทำตรงนี้ เออเป็นนี่อ่ะแล้วก็มาตรงนี้ผมคิดว่าผมจะทำโคมไฟด้วยตัวเองเหมือนกันครับทุกคนครับโคมไฟเราจะประดิษฐ์ประดิษฐ์ประดอยด้วยตัวเองนะครับคือทำเองอะครับโคมไฟนะฮะเดี๋ยวผมขอทำตรงนี้ก่อนให้มันเป็นเตียงแบบว่าค่อนข้างจะแบบสุด modern นะทุกคนประมาณนี้
อื
ชุบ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 เป็นไงป่ะพี่พูดสักขนาดนี้น้องอยากเห็นบ้านพี่ละสินะใช่ไหม
ม ไม่
อ้าว โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมกันนะฮะยังไม่จบคลิปนะครับทุกคนอย่าเพิ่งปิดช่องไปไหนนะทุกคนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับเออถึงไม่ใช่รายการทีวีอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ นี่คือโคมไฟที่ผมทำเองทุกคนเป็นไงสวยไหมครับใช่ครับสวยมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเฟอร์เจอร์เราเข้าไปตกแต่งเพิ่มเติมผมขอทำแบบประดิษฐ์ห้องประดิษฐ์ประดอยไปดองไปดึงดึงนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อความสวยงามเรามีบล็อกไอ้นี่บล็อกหนึ่งเอาไว้เป็นที่เป็นโต๊ะวางของแล้วกันนะโต๊ะวางของแน่นอนครับผมผมทำเองนะฮะโต๊ะวางของ โต๊ะวางนี่จะทำเองเหมือนกันเป็นไงเราใช้เขาเรียกว่าอะไร ดี ไอ วาย ใช่ไหมอ่า ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ทั้งอย่างนะครับทุกคนที่เขาชอบพูดกันนะคือเอาไว้ประดงประดิษฐ์ของนะครับเดี๋ยวทำไมเป็นบล็อกนี้ล่ะทุกคนผมไม่อยากใช้บล็อกนี้ไปนึงเปลี่ยนก่อนนี่อ่ะอ๋อจะร้องไห้ทุกคนครับผมโดนแกล้งอ๋อ อ๋ออ๋อ
เอาอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรวะเนี่ย
เออมันบั๊กครับทุกคนมัน ดูดิผมเปลี่ยนบล็อกไม่ได้ mod bug อ่ะ บักอบักอา ผมปิดทุกคนครับผมว่าผมว่าผมใช้โต๊ะธรรมชาติดีกว่านะโต๊ะ mod ดีกว่า มาทุกคนครับผมคิดว่าบ้านเราดีนะฮะต้องมีทีวีสักหน่อยนะครับสลักข้างบนนะครับเลยเป็นคิดว่าเป็นตัวนี้น่าดีที่สุดเพราะว่าเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันสีน้ำตาลทุกคนทำไม่ใช่อะไรนะมีแค่นี้แหละครับที่ต้องการนะครับแล้วก็มีโคมไฟตรงนี้หนึ่งว่าไงน้องรักถึงไหนละ
พี่แซม พี่ทำถึงไหนแล้ว
พี่ถึงถึงถึงบ้านแล้วตอนนี้ใกล้ใกล้ถึงบ้านแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคน้องจะไม่คุยกับพี่แล้วนะ
ตอนนี้ ตอนนี้พี่ตอนนี้พี่เริ่มตกแต่งแล้วครับตอนนี้พี่ตกแต่งห้องนอนใกล้เสร็จแล้วใช่แล้วก็มีนาฬิกาตรงนี้นะครับทุกคนนิดหนึ่งอ่าตรงนี้ประมาณนี้ทุกคนคิดว่าทำไมพี่ไม่ทำหัวนอนครับเพราะว่าหัวนอนเรามีไฟอันสวยงามเลยใช่ไหมทุกคนใช่ครับแล้วก็มีตรงนี้หนังสือตรงนี้นิดนึงเอาเป็นว่าปิดอ่าตรงนี้เนี่ยทุกคนนะเพื่อความสวยงามแบบว่ามีความมี texture นิดนึงประมาณนี้นะครับแล้วก็มี เก้าอี้ตรงนี้นะครับสลับนั่งพักผ่อนนะครับไม่รู้ว่านั่งทำไมนะครับเลยคิดว่านั่งพักผ่อนน่าจะดีสุดตรงนี้อันหนึ่งไม่เอาตรงนี้อ่ะทุกคนนะนั่งประมาณนี้อ่าแล้วก็มีตรงนี้นิดนึงครับทุกคนผมจะความจริงผมจะได้ทีวีความจริงแต่ได้ห้องนั่งเล่นอีกสไตล์นึงทุกคนครับมันมีสองสไตล์เนี่ยเนี่ยมันจะมีตรงนี้อันหนึ่งใช่ไหมใช่ครับผมต้องทำเป็นโซฟาผมลืมไปเลยอ่า brown นะฮะ brown โซฟาเป็นโซฟาสีน้ำตาลแล้วกันนะนั่นสวยจะจัดทุกคนนะผมบอกเลยเอาตรงนี้อ่าวางประมาณนี้ไอ้ใกล้ไปใกล้ไปเดี๋ยวตาเสียนะทุกคนอย่านั่งใกล้จอทุกคนนะครับเวลาทุกคนดูทูทีวีดูโทรทัศน์อะไรบทนั่งไกลๆจอนะฮะประมาณนี้น่าจะโอเคสุดๆเลยไปเลยนะครับแล้วก็อีกสไตล์นึงที่ผมอยากทำก็คือเป็นสไตล์แบบว่าทีวีแบบ อีกแบบนึงทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนได้ดูมากว่า มันน่าสวยมากๆเลยผมว่าใช่ครับสวยจริงๆตัวนี้จะเป็นห้อง ห้องอะไรไม่รู้ที่มันไม่สามารถวางทีวีตรงนี้ได้ผมคิดว่าจะทำเป็นห้องครัวห้องครัวตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องกินข้าวไปเลยดีกว่านะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมอยากทำตรงนี้มากทำตรงตรงนี้ดีกว่าทุกคนน่าจะสวย นี่ทีวีเครื่องหนึ่งตรงนี้แล้วก็มี โถอ่าเก้าอี้นั่งตรงนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้ โอ้โหโคตรสวยครับนี่โคตร ดี ไอ วาย โคตรแบบโอ้โห แบบสามมุมสามฉาก โคตรเท่ฮะตรงนี้ตั้งไม่ได้แล้วครับแดงแล้วฮะแดงเฉียกแล้วประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วสวยแล้วแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องครัวทุกคนครับเรามาหาอุปกรณ์ห้องครัวดีกว่านะว่าห้องครัวเราต้องมีอะไรบ้าง ผมว่าเฟอร์นิเจอร์บ้านเราก็เยอะเหมือนกันนะครับนี่ เฮ้บวางไว้ชึบอย่างนี้แล้วก็
พี่แซมอีกเปอร์เซ็นต์จะเสร็จแล้วเนี่ย
ของใครนะของน้องนะก็เสร็จแล้วอ๋อ
ของพี่อะ
ของพี่อ๋ออีกสักแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วครับตอนนี้พี่กำลังตกแต่งอยู่อันนี้นี่เครื่องนี่เครื่องปั่นเนี่ยทุกคนเครื่องปั่นไว้ตรงนี้สินี่สวยมากมากแล้วก็ตรงนี้มีพวกแก้วนะครับตรงนี้มีช้อนแล้วทุกคนมีอะไรอีกครับนี่มีนี่อีกนี่มีดมีมีทุกอย่างครับแค่แปะฝาผนังนะครับก็มีทุกอย่างได้นะครับใช่ครับโคตรเก่งแล้วก็ตรงนี้คืออะไรอันนี้ไว้ตรงนี้สักนิดนึงครับเรามีหลายๆเครื่องหน่อยน่าจะดีโอเคห้องครัวเราเสร็จแล้วครับต่อไปเราต้องทำห้อง กินข้าวนะครับเป็นโต๊ะสีน้ำตาลเนี่ยผมชอบอะไรที่แบบ มันง่ายๆนะครับดูง่ายๆนะต่อไปแชร์เป็นเก้าอี้ด้วยครับเก้าอี้เดี๋ยวเป็นสีน้ำตาลนะทุกคน ผมเปลี่ยนใจเล็กน้อยนะฮะเอาเป็นสีน้ำตาลเป็นสีดำเดี๋ยวทุกคนนะผมชอบสีดำสีดำน่าจะเข้าสุดๆแล้วก็มีแบบว่าไม่ใช่เข้าอะไรครับผมเข้าเพราะเข้าไอ้นี่ครับทุกคนโต๊ะสีดำผมชอบมากๆเลยมันสวยดีครับอันนี้แล้วก็ตรงนี้อันนี้คือห้องอะไรครับอ๋อห้องน้ำนะผมลืมไปตรงนี้มีห้องน้ำด้วยใช่ครับ
แต่น้องเหลือห้องรับแขกแล้วนะจ๊ะ
โอเคของพี่ก็ใกล้เสร็จแล้วตอนนี้นะครับเหลือห้องรับแขกห้องรับแขกของผมมีเลยนะทุกคนผมมีแล้วนะฮะมีหลายห้องเลยเดี๋ยวทำข้างบนด้วยนะครับเพราะว่าข้างบนนี่ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะข้างบนทำได้หลายอย่างผมลืมไปเลยว่าเราต้องทำข้างบนด้วยนะครับตอนนี้ผมทำแค่ข้างล่างเอง แล้วก็โอเคประมาณนี้อ่าห้องกินข้าวเสร็จแล้วครับต่อไปห้องน้ำเอาเป็นว่าเดี๋ยวห้องน้ำกับห้องข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์คนดูดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเจอทีตอนที่เฟอร์นิเจอร์ของพวกเราเนี่ยเสร็จทั้งหมดเลยแล้วกันครับเดี๋ยวเรามาเจอทีแล้วกันนะครับแล้วฮู้ครับทุกคนมาเราตอนนี้บ้านของพวกเราทั้งสองคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะฮะสำหรับบ้านนูบแอบบ้านโปรนี่นะครับปาดูบ้านพี่สิบ้านพี่หน้าดำไหม มันแบบ
หน้าดำ
หน้าดำคล้ำเครียดนะครับน้องนูบนะฮะมา
อืมหน้าดำคำเครียด
เราดูบ้านของผมกันดีกว่านะครับบ้านนูบนะฮะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ
อ่าฮะ
ทรงทรงโล้นๆนะครับน้องนูบนะฮะมาเดี๋ยวเราดูข้างในดีกว่านะครับปาเข้ามา
โอ น
ดูข้างในครับทุกคน เข้ามานะครับข้างในก็จะเป็นแบบว่าเป็นห้องห้อง ห้องรับแขกนะครับอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะฮะตรงนี้
อือหือ
ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับตรงนี้นะฮะมีห้องนอนนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็น
อืมห้องนอนทำไมมีแค่นี้น่ะ
ใช่ครับมีแค่นี้แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นห้องห้องห้องกินข้าวนะครับแค่นี้ครับทุกคนบ้านผมเสร็จแล้วนะครับโอเคไปบ้านอื่นต่อ
อืม ยังไม่มี
ยอก นี่แต่เราไปดูบ้านใต้ดินกันดีกว่าปาตามมานี่ตรงนี้มีใต้ดินนะครับนี่ตามมาเลยลงใกล้ๆหน่อยนะครับเพราะว่าบ้านดีเพราะบ้านมันใหญ่มากข้างล่างเนี่ยข้างใหญ่นี่เขาแบบข้างล่างนี่ใหญ่มากๆทุกคนดู
ไหน
ไงทุกคนอ่ามาลงมาแล้วนี่ครับ
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูนั่งที่แบบที่นั่งเล่นอีกที่นึงนะครับที่แบบว่านั่งเล่นแบบสบายๆนะชิวๆตรงนี้นะตรงนี้ชิวๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีบ่อน้ำเล็กกับธรรมชาติหน่อยๆนะประมาณนี้นะครับแล้วข้างล่างเนี่ยชั้นล่างก็จะเป็นห้องครัวนะครับ
ว้าว อือหือ
ตรงนี้นะนี่ตรงนี้จะเป็นห้องครัวสามารถทำ
คือสไตล์หมากรุก
ใช่แล้วทำอะไรกันเออใช่สไตล์มารู้จริงทำอะไรก็ได้ห้องครัวนี้นะครับแล้วก็จะมีที่นั่งสองที่นะฝั่งนู้นฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีห้องน้ำ
อ๋อ
ห้องน้ำที่เซอร์ไพรส์มาก ดูนี่พม่าสามารถเปิดปิดได้ด้วยครับทุกคนดูประมาณนี้นะสามารถเปิดปิดได้ใช่ครับแล้วก็มันจะเป็นห้องน้ำนะนี่อ่างอาบน้ำแล้วก็จะมีอ่างแบบว่านี่ด้วยครับเปิดสามารถเปิดก๊อกนี้ได้นะนี่
อ๋อ
เปิดก๊อกได้เลยนะครับตรงนี้มีเป็นอ่างนะแล้วตรงนี้จะมีห้องส้วมตรงนี้ด้วยสามารถเปิดปิดได้เหมือนกันนะครับอืมตรงนี้
อืม ว้าว อ๋อแต่เข้าไม่ได้เนาะ
ใช่ครับเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าเสามันติดนะตรงนี้จะมีที่ชงทิชชู่มีผ้าเช็ดนงเช็ดหน้าเรียบร้อยนะฮะมาออกมาเดี๋ยวพาไปดูข้างบนดีกว่า
อ๋อ ว้าว
ข้างบนก็ขึ้นทางนี้นะครับทางนี้เลย
ไหนตรงไหน
ข้างบนก็ชิดขวาครับชิดขวาข้างบนก็จะเป็นห้องห้องเป็นเตียงนอนที่สามารถที่
ไม่ได้ อ๋อ
edit เองนะครับตรงนี้ห้องเตียงนอนที่ทำเองนะตรงนี้เดี๋ยวผมขอทำตรงนี้หนึ่งครับเพื่อความเท่ไอ้นี่นะนี่เป็นนอนที่ทำเองนะครับแล้วก็จะมีโคมไฟนะตรงนี้แล้วก็จะมีพวกแบบหนังสือตรงนี้อ่านให้เล็กน้อยนะครับแล้วก็มีทีวีตรงนี้นะให้ให้ดูนะครับประมาณนี้อันนี้ทีวีของตัวเองแล้วก็จะมีทีวีจอ
อ๋อ ค่ะ เฮ้ยจอไฟฟ้าเหรอ
ใช่นี่กำลังเล่นไหมครับกับ Discord แล้วก็อันนึงเป็น Windows นะ Windows ไอ พี นะครับสามจอเลยเป็นไงนี่เป็นโซนทำงานนะครับจะมีพวกหนังสือหนังสือหนังสือเรียนนะครับมีคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊กตรงนี้เก็บไว้ใช้นะครับหนังสือตรงนี้แล้วก็มีคอมพิวเตอร์สามอย่างประมาณได้สามจอตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นจอเอาไว้ดูหนังนะฮะตรงนี้ไว้ดูหนังเล่นนะครับประมาณนี้จอเริ่มเทิมนะฮะแล้วเป็นหนังสือเล็กน้อยเอาไว้อ่านประมาณนี้ทุกคนอันนี้เป็นโซนทำงานกับโซนโซนแบบพักผ่อนประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละครับทุกคนก็ใครชอบบ้านผมก็สามารถให้แท็กหนึ่งได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะฮะไปป่าไปดูบ้านพี่ป่าดีกว่าไปป่าเป็นไงครับตรงลงนะฮะไปดูข้างนอกกันดีกว่านะครับไปเป็นไงฮะโอ้บ้านบ้านโปรบ้านโปร
อืม อืม ค่ะ ก็จะสไตล์คนรวยหน่อยนะคะ
เฮ้ยดูบ้านโปรเดี๋ยวครับทุกคนโอ้โหบ้านโปรนี่หัวจะโล้นๆหน่อยนะเออหัวโล้นๆหน่อยทุกคนครับเดี๋ยวแล้วมีหมวกเพชรนะครับเป็นหมวกเพชรก็ถือความเป็นแบบเป็นโปรนะฮะโอ้ดูดิ
ดูรอบๆเลยค่ะ เอ้ย ค่ะ
นะไหนรีวิวข้างในหน่อยครับพี่ปา
เข้ามาข้างในก็จะเป็นที่แบบ
อ๋อเสร็จแค่นี้เหรอครับเนี่ย
นั่งเล่น
โอ้ก็สำหรับคลิปนี้นะยัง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 นี่เป็นที่นั่งพักผ่อน
สนุกเอ้ย อ่านั่งเล่นใช่ไหมใช่เดี๋ยวลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นบ้านเป็นห้องโถงใหญ่นะคะ
อ่า อื ม โอ้โหคนรวยครับเป็นเพชรนะครับทุกคนดูดิโหคนรวยเลย
แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นนะคะตรงนี้
โอ้นั่งเล่นโอ้โหนวดสปา
ทีวีทีวี
ถ้ามองเผินนี่นวดสปาแล้วเนี่ยแบบเอาไว้แบบตรงนี้จะมีคนแบบว่านั่งแล้วนวดเท้าให้อะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะเข้ามาตรงนี้
เออ สวยงามตรงนี้โอ้ยมีมีกงมีดอกไม้ข้างบนด้วยครับทุกคน
อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำเลยโอ้โหห้องน้ำดูครับทุกคนรู้ถึงความแบบหรูหรือยังครับทุกคนคนรวยคนจนนะครับโอ้จะร้องไห้
ก็ประมาณนี้นะคะ
โอ้ตรงนี้ผมชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยผมชอบอยากได้ตรงนี้มากทุกคนครับฝักบัว
แล้วก็มีสบู่วางเออตรงนี้เรียบร้อยอ่ามีที่อ่างล้างมือ
ก็ก้อนเดียวก้อนเดียวไม่น่าพอ
<laughs> เอ
ก้อนเดียวไม่น่าพอดูทรง
้ย อ่างล้างมือเนี่ยมีสองที่นะ
เฮ้ย มีโถฉี่ด้วย
ใช
ไอ้อันนี้คือผู้หญิงผู้ชายฉี่อันนี้ผู้หญิงฉี่นะครับอันนี้
่ ใช่
เออห้องน้ำ
อันนั้นก็ เออได้ได้ได้ทุกเพศทุกวัย
เออ ห้องน้ำรวมห้องน้ำรวมมีเครื่องซักผ้าในห้องน้ำเลยครับ
อ่ะ
ไปต่อไปเราไปดูอย่างอื่นต่อครับทุกคนมีอะไรอีกฮะ
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งอ่านหนังสือชิวๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ
อืม ห้องครัว ไม่มีหม้อด้วยกระทะด้วยทุกคนครับห้องครัวเขาสวยจังเลยออกสไตล์ modern มากๆเลยอ่ะโอ้สวยมากผมประมาณสิบเท่าได้เลยนะ
อ่าเข้ามา ห้องนอนนะคะก็จะเป็นโซน
ห้องนอน โอ้โหหรูเกิน ห้องนอนก็หรู
ก็จะเป็นโซนแต่งตัวตรงนี้
แต่งตัว มีกระโปรงใส่ด้วยโอ้โห
แล้วก็ ตรงนี้หน้ากระจกแล้วก็ที่นอนแล้วก็โต๊ะคอมแล้วก็
ที่นอน นี่คือหัวไวยใส่ของผู้หญิงทุกคนนะผู้หญิงสมัยนี้เขาชอบว่าสร้างบ้านเก่งนะครับทุกคนก็นะครับเนี่ยตู้ปลาเนี่ยผมเนี่ยผมไม่มีวะโอ้ยมีคอมพิวเตอร์ตรงนี้ด้วยครับทุกคนโอเคก็บ้านปลาก็ประมาณนี้ผมนะใครชอบบ้านปลาก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับสำหรับบ้านคนรวยบ้านตาคนจนเลยครับ
ปะ เออยังมีอีกนะ
ก็มีอีกอะ
<laughs> เล่นเล่น
ไหน อ๋อมีเหรอเอาหมดแล้วใช่ไหมตกใจดูนะคิดดูแค่ภายนอกก็ทำให้ใหญ่ได้นะแต่ผมแค่
ไม่มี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 
ไอ้ดำนี่ใครวะอ๋อไอ้นูบนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ช่องไซโคแล้วก็ลาเฟลได้ใต้คลิปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมโอ้ ใครอยากสร้างอะไร อี พี หน้าสามารถคอมเมนต์ได้นะครับบ๊ายบาย